สวัสดีครับตัวเองชื่อเล่นอะไรบ้างครับ
ชื่อไอครับ
ชื่ออาร์ตครับ
ไอซ์กับอาร์ตใช่ไหมโอเคจับหมวดได้เลยครับ
ชมกลับเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่ครู ยี่แปดยี่แปดยี่แปด
เท่าไหร่ครับ
ยี่แปดยี่แปดยี่แปด อะไร
เก้า
เก้าเหรอครับ
ครูคุณครู
เก้าคุณครูนะ
ครูอะไรก่อนครูในโรงเรียนนี้เปล่า
ไม่มีครับไม่มี
ครูในโรงเรียนนี้
ใจเย็นพี่เราพี่ขออธิบายดิ
ครับหมวดนี้นะครับเดี๋ยวจะมีเป็นภาพคุณครูให้เป็นครูที่แบบว่าเคยสอนหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับหนึ่งนาทีนะครับพร้อมแล้ว
ช่วยด้วยนะ
เริ่มครับไปครับไปแล้วฮะ
ครูฉลา
คุณสลาถูกครับ
ครูเงาะครูเงาะ
คุณน้อยถูกครับ
ครูหนึ่ง
คุณหนึ่งถูกครับ
ครูอะไรครูอะไรวะ ครูก๊อฟครูก๊อฟ
ครูอะไรนะครับ
ครูก๊อฟ
กูกอล์ฟแบบ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ้าวครูชอบ
เอา
ครูอ้วนครูอ้วน
ครูถูกครับ
ครูอะไรวะ ข้ามข้ามข้าม
ข้ามครับ
ครูเบเบ้
คุณไม่ถูกครับ
ผู้เท่าเต่าครับ
คุณเท่าเราถูกครับ
ไม่เอาเต่า
ข้ามได้นะ
โคนันโคนัน
ข้ามข้ามข้ามได้นะครับข้ามได้นะครับ
ข้ามข้ามข้าม
ข้ามนะโอเค
ข้าม
เอ่อเลลี่ครับ
เลลี่
ถูกต้องครับ
ไอเรื่องนั้นอะไอที่มันเป็น
ข้ามได้นะข้ามได้นะ
ข้ามข้ามข้าม
ข้ามนะครับโอเค
วินเหรอวินไหมคะวินเหรอ
ข้ามได้นะข้ามได้นะครูอะไรครับ
ครูวินเหรอ
ไม่ใช่ครับหมดเวลาครับโอเคได้เจ็ดคะแนนครับ
มึง หน้าเหมือนเนี่ย